แรงแรงลมครับวันนี้ลมลมแรงมากครับทะเลทรายนะครับ คล้ายโอเซนนี่ สวัสดีเช้านี้ที่ดาลัดนะครับ อ่าตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงเช้านะครับ มันวันนี้เป็นวันทำงานครับคนก็ค่อนข้างเยอะในตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นพวกร้านเฝอ ครับร้านมักหมี่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะครับ เฝอมั่งบักหมี่มั่งนะครับตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าเช้าของที่นี่ครับ ที่เขาว่านั่งกินกาแฟกันครับ มีร้านเฝอ ครับ ตรงนั้นก็เป็นบักหมี่นะครับ วันนี้เราจะไปที่มุยเน่กันครับ แล้วเราจะดูว่าที่มุยเน่ ที่มุยเน่นะครับเราจะไปดูอะไรกันบ้างที่นั่นนะครับ เดี๋ยวว่ามันไปครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณในห้องพักนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ ข้างนอกให้ดูครับว่าบ้านเมืองเขา ที่ ดาลัดเป็นไงนะครับ นะครับ อากาศภายด้านนอกนะครับของ เมืองดาลัดนะครับอากาศค่อนข้างเย็นนะครับประมาณยี่สิบต้นๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่า จะมี แท้งน้ำนะครับขาวๆนะครับ ว่าน่าจะเป็นแท้งน้ำนะครับดูครับ อันนี้เห็นใกล้เลย แท้งน้ำขาวๆเกือบทุกบ้านเลยนะครับ อ่ามัน ไม่แน่ใจว่าจะเป็น แท้งน้ำไหม แต่สังเกตดูครับที่เมืองเนี้ย ครับ มีทุกบ้านเลยอ่ะ ข้างบนนู่นก็มีครับ อันนี้ก็มีอ่ะ แท้งน้ำขาวๆดูครับมีหมดทุกบ้านครับ สังเกตเห็นนะครับดูบ้านเมืองจะเป็นแบบเนี้ยอาจจะไม่ทรงคล้ายฝรั่งเศสบ้างทรงแบบเวียดนามบ้างนะครับ เนี่ยครับอลูมิเนียมขาวๆแท้งน้ำหรือเปล่าครับ อืมน่าจะใช่นะแต่ว่าไม่มั่นใจนะครับ นะครับ
แรงเหรอ
ตอนนี้เราเข้ามาที่ถึงที่ทะเลทรายที่มุยเน่แล้วนะครับ
สวยจังเลยอ่ะ
ครับ โดยรอบของทะเลทรายครับ ทะเลทราย ก็สวยเป็นทะเลทรายคล้ายๆทะเลทรายเงียบเลย อยู่รอบๆครับ รอบๆทะเลทราย รอบๆทะเลทราย ค่อนข้าง ค่อนข้างแรงเลย ค่อนข้างจะแรงมากครับเนี่ย ไก่ที่กันไปดูครับ เยอะครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เล่น
ดูของอ่ะเธอแว่นเธออ่ะ
เพราะมันเก่งเดี๋ยวมันไอเดี๋ยวมันหัก
อืม
รองเท้าถอด
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ
ตั้งหนูก่อน
ฟังพี่เตยฟัง
ฟังหนูก่อนจับแล้วก็หงายตัว อย่าเก่ง
อย่าทิ้งน้ำหนักซ้ายขวา
อย่า เออใช่ใช่นอนหงายไปเลยนอนไปเลย
นอนไปเลย นอนไปเลยเชื่อว่ะสีขาวอะ
ค่ะ แล้วก็จับให้มัน balance นะนอนไปเลยค่ะถูกต้อง เอ้ยเอ้ยไม่ระวังว่ะ
ดูอันนี้ดูความ เหนือของทรายครับ กับแรงแรงลมวันนี้ลมแรงมากครับทะเลทราย ให้ดูความแรง ให้ดู ลมแรงครับ แรงมากครับที่ทะเล ทะเล แรงมากจริง ทรายตรงนี้ เราจะมีเล่น เอ ที วี เล่น ที่สไลด์กันครับ เดี๋ยวเราก็ดูจาก ทรายข้างล่างนะครับ คน คนเยอะมาก ลมแรงแล้วก็ ทรายค่อนข้างละเอียดครับของที่นี่ครับ ทราย มุยเน่เนี่ยนะครับ แหล่งท่องเที่ยว สำคัญของสมุยเน่นี่ทีเดียวครับ
ต้องสาวผมแล้ววันนี้ โอ้โห
ทุกวันก็สาดอยู่แล้ว
ใครถ่ายวิดีโอถ่ายเลยนะครับ
เราเราจะลงไปข้างล่างนะครับ ใกล้ๆกับ แหล่งน้ำนะครับไปใกล้ๆทะเลทราย
เฮ้ยแว่นเขาไปไหนวะ
นั่นอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ จับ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 เลย ลงไปข้างล่าง
ลงแล้ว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 
เราใช้เอฟเฟกต์ช่วยเขาแค่เนี้ย ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ดูเหมือนสูงแล้วแต่พอลงมาก็
พี่หวานถ่ายรูปอยู่
อันนี้ก็เป็น เป็นสาวนะ คล้ายๆโอเอซิสที่นี่ ให้ดูครับ คล้ายโอเอซิสที่นี่ครับ ดูมุมข้างหลัง คล้ายโอเอซิสที่นี่ รอบๆที่นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลำธารนางฟ้านะครับ จะมาดู ลำธารทางเล็กๆนะ ไปดูข้างในครับ ทางจะเป็นทางเล็กๆอย่างนี้ครับ น้ำก็ประมาณแค่กระตุ่มนะครับ ที่
ลูกอะไร
อันนี้มีผลไม้ด้วยครับ
ลูกใหญ่แต่ไม่รู้ลูกอะไร
แต่ไม่แน่ใจว่าลูกอะไรครับ นะครับจะมีโขดหินโขดย้อย ครับ ตรงนี้จะมีหินค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องระวังลื่นด้วยนะครับนี่ครับ
ได้เลย
เรียกว่าลำธารนางฟ้าครับนี่ครับจุดไคลแม็กซ์ของเราจะอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่า ไคลแม็กซ์ของที่นี่เป็นยังไงครับ ตอนนี้เดินมาก่อนครับ นี่ครับ ทางมันค่อนข้างจะลื่นนิดนึงครับเป็นลำธารเล็กๆน้ำแค่กระตุ่มนะครับ อันนี้ครับนี่ครับ
มันเหมือนเป็นทรายที่เขา
นู่นครับ จุดไคลแม็กซ์ของที่นี่เป็น เป็นลำธารเล็กๆนะครับ เป็นทรายขาวและทรายแดงคล้ายๆแกรนด์แคนยอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โทษครับ คล้ายๆแกรนด์แคนยอนของที่นี่ครับ นี่ครับ
มัดหกครับเชิญครับ
ไปนี่แล้วไปกับที่ไหน
มูชก
เย็นดี ใช่ค่ะ
มี
เราไป ดู
เห็นข้างหลังไหม
อืม
เห็น ทรายโดดอ่ะ ข้างบนสวยข้างบนมันสะอาดทรายมันละเอียดละเอียดกว่าทรายแดง
อันนี้ก็เป็นทราย
ทรายแดงตรงนี้
ครับทรายแดงกับทรายขาวครับ เลยทรายขาวและทรายแดงครับ
เดินกลับทางเดิมได้ ฟังเลยเขาว่าเดินกลับทางเดิม
อันนี้ก็จะเป็นทรายทรายขาวนิดนึงครับ นู่นครับ
เขาเป็นบ้าน
ครับนี่เป็นทะเล ทรายแดงครับ ก็มีฝุ่นเล็กน้อย ขาวกับแดงครับอันนี้เป็นขาวกับแดงครับ มันคล้ายๆแกรนด์แคนยอนครับ นะครับ นี่ครับผมจะให้ให้ดูครับมันเหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนะครับ สายครับสายขาวสายแดงนะครับ สวยงามทีเดียวครับเนี่ย ทรายขาวทรายแดงครับ ครับ จุดไฮไลท์ก็จะมีประมาณนี้ครับก็ ลำธารนางฟ้านี่ครับ จะมีแค่ตรงนั้นครับแกรนด์แคนยอนครับ แล้วก็ทะเลทรายขาวทะเลทรายแดง ครับ ครับ นี่ครับเป็นลำธารเล็กๆครับน้ำแค่กระตุ่มนะครับ น้ำใสๆครับแต่ถ้า ช่วงนี้คนเยอะครับก็อาจจะขุ่นนิดน้อยครับ นี่ครับอันนี้ครับ ไฮไลท์ของที่นี่ครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ ทะเลทรายแดงครับเมื่อวานเราไป ที่ทะเลทรายขาวมาแล้วครับตอนนี้ก็คือทะเลทรายแดงนะ มันจะเล็ก กว่าทะเลทรายขาวนะครับ ก็จะเป็นสีอาจจะแดงเดี๋ยวผมให้ดู สีมันก็จะแดงฝ่า อ่าทะเลทรายขาวเมื่อวานนะครับ ที่นี่ไม่มีเครื่องเล่นอะไรนะครับ เพียงแค่ว่าเดิน ขึ้นมาดูวิวข้างบนนั่นนะครับ ดูสันทรายครับ สันทรายข้างบนครับ เดินไปก่อนครับ อ๋อเหนื่อยเหมือนกันนู่นนะครับจะสีแดงๆหน่อยหน่อย หน่อยหนึ่งครับ ครับ ทราย ก็จะละเอียดนิดนึงครับ ครับ นู่นนะครับจะมีสันทรายข้างบนนะครับ ทรายก็จะละเอียดนิดนึง นะครับสันทรายข้างบนคือมันจะมันจะเป็นทะเลทรายที่เล็ก ฝ่า เมื่อวานเลยครับ ทานให้ดู เหนื่อยเลยเหนื่อยเหมือนกันครับเนี่ย ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ครับ ทะเลทรายขึ้นนี่ก็เกิด เองตามธรรมชาตินะครับ ก็ ถ้าใครมามุยเน่นะครับ ก็ให้มาทั้งสองทะเลทรายนะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นทะเลทราย นะครับ ทะเลทรายที่ มุยเน่ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับเราจะจบ ที่ทะเลทรายที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ